สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการรู้อย่างนี้รวยไปนานแล้ว กับเราสามคนเช่นเดิมครับ กับผมเดีย ideatrade ครับ
สวัสดีค่ะอุ้ยนะคะ
สวัสดีครับ เอส ครับ เพื่อนๆเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ
วันนี้จะมีเรื่องอะไรนะคะพี่เดีย
โอเคครับ ก็จริงๆแล้วมันเป็น อี พี สาม เนาะ ของที่น้องอุ้ยตั้งโจทย์ให้พี่ง่ายๆ
อืม
ก็คือว่าตอนนั้นที่บอกว่าอายุ ห้าสิบห้า เราจะลงทุนหรือจะเตรียมตัวเกษียณยังไง
ใช่
อ่ะ ทีเนี้ยรอบที่แล้ว รอบ อี พี แรกที่เราคุยกันในหัวเรื่องนี้ก็คือเราคุยกันแล้วว่าอายุ ห้าสิบห้า เนี่ยเราจะลงทุนยังไง เราจะออมเงินยังไง
ค่ะ
เราจะเก็บเงินยังไง ในตอนที่แล้วตอนที่สอง อี พี สอง ของอันนี้เราคุยกันในเรื่องของ เรื่องของ reverse mortgage
ใช่ค่ะที่เอาบ้านของเราเนี่ยไป
อ่า อืม
จดจำนองใช่ไหมเขาเรียกแบบนั้นไหม
อ่า เป็น เป็นจำนองก็ได้หรือเอาไปตึ้งกับแบงค์ไว้แล้วแบงก์ก็จ่ายเงินคืนเราทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน
อืม
โอเคไหม แล้วก็มันจะให้อายุสูงสุดประมาณ ยี่สิบ ปี อือฮึ หรือสามสิบ
อ่า
ยี่สิบปีเนาะใช่ไหม แล้วพอ ยี่สิบปีปุ๊บเราก็
ใช่ค่ะ
เอ้ย ยี่สิบห้า ปี ยี่สิบห้า ปี แล้วพอ ยี่สิบห้า ปีเราก็ประเมินบ้านใหม่แล้วเราก็จะได้เงินใหม่อีกส่วนหนึ่ง
ประเมินบ้านใหม่
อืม เพราะฉะนั้นก็ถือว่า อ่า ไม่จะ มันเหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ไม่มี ไม่มีลูก ไม่มีหลาน ไม่มีครอบครัว ไม่มีพี่น้อง หรือไม่ต้องการทำพินัยกรรม เพราะว่าเวลาเราจะทำพินัยกรรมอ่ะ มันก็มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น
ค่ะมีขั้นตอนหลายอย่าง
ถูกไหม ถูก อ่ะ แล้วบางทีถ้าเกิดใครดูในเรื่องสืบสันดาน ได้ดูกันยังสืบสันดาน
ดูแล้ว
อ่า ที่
แรงอ่ะ
ต่อให้มีทนาย ให้ทนายมาทำพินัยกรรม แล้วถ้าเกิดมีญาติคนนึงไปฮั้วกับทนาย อืม หรือไปบังคับทนาย
อืม
มันก็จะเปลี่ยนพินัยกรรมได้
อืม
ถูกไหม
ใช่ค่ะข้อมูลก็อาจจะแบบเปลี่ยนไป
เพราะ ถูก เพราะว่าจริงๆแล้วมนุษย์อ่ะ มันก็คือ มันก็คือมนุษย์ถูกไหม ถ้าเกิดสมมติทนายคนนั้นมีลูก มีเงิน หรืออะไรต่างๆนานา มีความโลภ
อืม
แล้วแบบ เฮ้ย ให้ ให้เรา เรามาเปลี่ยน มาเปลี่ยนแปลงพินัยกรรมกัน แล้วอันเก่าอาจจะเผาทิ้งไปเลย
อืมก็ทำได้
อืม อาจจะแบบเผาทิ้ง ก็ไม่แปลว่าอันเก่าก็หายไปแล้วเรียบร้อย ถูกไหม อืม
ใช่ค่ะ
อ่ะ อันนั้นคือเรื่องของพินัยกรรม ไม่รู้เป็น มันอาจจะไม่ได้เป็นจริงก็ได้ ใน ในชีวิตจริงอาจจะไม่เป็นจริงก็ได้ แต่ยังไงสุดท้ายแล้ว ถ้าเกิดเราเอาไป reverse mortgage ไปไว้ที่แบงก์ สุดท้ายแล้วแบงก์คงไม่มาเปลี่ยนพินัยกรรมแน่นอน
อืม
ถูกไหมเพราะเงินส่วนต่าง
ใช่ค่ะ
มันก็จะบอกได้ว่า เออ เงินที่เหลือเราจะเอาไปให้ใคร แบงก์เป็นคนคอยดูแล เขาก็มีแบงก์ชาติ มี policy ในการตรวจเข้ม
จัดการให้เราอืม
อืม ประมาณนั้น โห นี่เรามาเตรียมตัวเกษียณกันนะ เนี่ย เราสามคนมาเตรียมตัวเกษียณเนาะ อืม
ใช่ค่ะต้องวางแผนยาว
เพราะว่าหนึ่งพี่เดียก็ไม่มีลูก ถูกไหม เอส มีแฟนยัง
มีครับ
อ๋อมีแล้ว อ่า แล้ว เอส อยากมีลูกไหมครับ
ยังไม่ได้ plan ขนาดนั้นครับแต่ว่า
อืม
ครับโอ้พี่ถาม
แล้วน้องอุ้ยอะครับ แล้วน้องอุ้ย
ตอบตอบไม่ถูก
น้องอุ้ยมีแฟนยังครับ
อ๋อ ไม่ค่ะ ไม่ ไม่มี ไม่มีอะไรเลย <chuckles>
ทำ ทำไมดูไม่กล้าตอบเงี้ย ไม่ ไม่ ไม่ค่ะ ไม่ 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 เอ๊ะ เพราะฉะนั้นแฟนคลับหรือผู้ชมถ้าเกิด เอ่อ ใครโสดอยู่ น้องอุ้ยก็ว่างอยู่นะครับ
อืม ฮะ ไม่ว่างค่ะ ต้องทำงาน
อ๋อ
<chuckles> ต้องมาออกรายการนี้ด้วย
<chuckles> โอเค อา ครับ เพราะฉะนั้น มันนี่แหละนะ
ไป
มันก็เป็น เรียกว่ามันเป็น story ของเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้ ก็คือ
ใช่
ถ้าเราโสดหรือเราไม่มีลูกไม่มีหลานที่คอยดูแล แล้วถ้าเกิดเราอยู่แค่ที่บ้าน แล้วยิ่งถ้าเกิดอยู่คนเดียวนะ
อืม
แล้วเราเป็นอะไรที่บ้านไปนี่คือ รู้อีกที เพื่อนบ้านรู้อีกทีหนึ่งตอนมีกลิ่นเลยนะ
<chuckles>
ถูกไหม
น่ากลัว <chuckles>
อืม หรือ หรือถ้าเกิดแบบ เอ่อ เราหายไปจากระบบสักอย่างหนึ่ง อาจจะแบบ เฮ้ย ไม่ได้คุยกัน หรือมีพี่เดียมีนัดแล้วทำไมพี่เดียหายไป พี่เดียไม่เคยเป็นแบบนี้ อ่า น้องๆทีมงานก็จะรู้
อืม
อา แต่ถ้าเกิดเราแบบ เฮ้ย อยู่บ้านแล้วเกษียณแล้ว ไม่ค่อยได้ติดต่อใครแล้ว สุดท้ายเราก็จะแบบ ไม่มีคนดูแลเรา ไม่มีคนคอยจัดการเรา เพราะฉะนั้น
อืม
เทรนด์แบบเนี้ยมันเกิดขึ้นทั่วโลกเลย เรื่องของ Aging Society ก็คือคนแก่เริ่มเยอะขึ้น ผู้สูงอายุเริ่มเยอะขึ้น
ใช่ค่ะ
โอเคไหม
คือเราจะหวังพึ่งเอไอ
เพราะฉะนั้น
โรบอต มันก็คงยากเนาะ <chuckles>
มัน มันยังไม่ถึงขั้น มัน มันอาจจะในอนาคตพี่คิดว่าอีก สามสิบ ปีอะ มันคงต้องมีกล้องวงจรปิดที่ detect รอบบ้าน
อือ
เอาอย่างงี้
อืม
ตอน ตอนแต่ก่อนอะ ตอนเนี้ยแม่ แม่พี่เสียแล้ว อะ แต่ก่อนพี่เป็นติวเตอร์ พี่ก็ต้องออกไปติว ไป ออกไปสอนพิเศษข้างนอก แล้วแม่พี่ก็อายุเยอะ
อืม
สิ่งที่พี่ทำคืออะไร พี่ติดกล้องวงจรปิดไว้ดูแม่ ไม่ได้ไว้ดูโจรนะเอาไว้ดูแม่
อืม
ก็ติดในมุมที่แม่คิดว่าจะเดิน เช่น เป็นในมุมห้องน้ำ มุม living room มุมนอกบ้าน เพื่อดูว่าแม่ไปอยู่จุดไหน
อืม
อา เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ได้ว่า โอเค แม่ยังปกติอยู่นะ อะไรอย่างงี้ แต่สุดท้ายแล้วกล้องวงจรปิดอะ มันจะต้องทำเหมือนที่จีน คือจะต้องลิงก์ไปที่ที่หนึ่ง
อ๋อ เหมือนแบบมีสัญญาณไปบอก
เช่น
อืม
ถูก อย่างเช่น อะ สมมุติมัน detect มัน detect เป็น face recognition ถูกไหม พอเป็น face ปุ๊บ มัน มัน detect จาก face ได้ โจรเนี่ย อย่างที่พี่เคยบอกไปว่า ถ้าเกิดโจรเดิน เดินไปตามท้องถนน มันก็จะรู้เลยว่า อ๋อ ไอ้เชี่ยนี่โจรนี่หว่า มันก็จะไป สสถานีตำรวจใกล้สุด
ใช่
แล้วก็มาจับคนนี้เลย
ใช่ มัน มันอย่างงั้น เลย <chuckles>
อืม แต่ทีเนี้ยในเรื่องของ healthcare มันน่าจะยังไม่มีว่า โอเค เป็นกล้องวงจรปิด แล้วคนเนี้ยล้มลง ให้ไป call หนึ่งหกหกเก้า
อา
มาที่บ้านหลังนี้ บอกว่า เฮ้ย คนคนเนี้ยล้มลง พี่คิดว่าอีก สามสิบ ปีมันต้อง ควรต้องมีบริการนี้
คิดว่าเป็นไปได้แน่ๆเลย
เป็นกล้องวงกล้องวงจรปิดรอบบ้าน ต่อไปอาจจะต้องติดกล้องวงจรปิดในห้องน้ำ
อืม
อืม นะครับ เพื่อ แต่มันอาจจะต้องมีวิธีการที่ ที่ detect การแบบ เฮ้ย อยู่ดี ๆ คนตกไป ล้มไป แล้วก็ detect ปุ๊บ แล้วก็โทรหา หนึ่งหกหกเก้า เลย แล้วก็ให้คนรีบมาที่บ้านหลังนี้เร็วที่สุด
อืม
อาจจะส่งภาพประกอบไป อะไรเงี้ย อืม อันนี้ อันนี้ อันนี้คือในอนาคต แต่ถ้าในอนาคตมันยังไม่มี ถ้าในอนาคตยังไม่มี หรือในระยะเนี้ย ห้า ปี สิบ ปีนี้มันยังไม่มี อืม มันก็เลยมีบริการหนึ่งที่เกิดขึ้นคือ อ่า มันก็คือเป็นตัวนี้เลย อันดับแรกก่อนมาคือที่เรียกว่าเป็น The Aspen Tree อันเนี้ยไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆเลยนะ
อา
พี่ไปดูแล้วพี่รู้สึกชอบมาก ก็เลยแบบเอามาแชร์ The Aspen Tree เนี่ยอยู่ที่บางนา เป็นโครงการเดียวกับ
อืม
อ่า The Forestier อยู่ในโครงการใหญ่ๆเลยนะครับ The Forestier เนี่ยมันเป็นโครงการใหญ่ๆ
อา
อยู่ที่บางนา อือฮึ เป็นโครงการของ เอ็ม คิว ดี ซี ก็เป็นเหมือนกับเครือญาติของ ซี พี นั่นแหละ อือฮึ นะครับ บริษัทแม่ก็เรียกว่าเป็นบริษัทในเครือเขาก็คือ ซี พี เนี่ย อยู่ที่เนี่ย เอ็ม คิว ดี ซี เนี่ย อยู่ที่บางนาเนาะ เนี่ย บางนา กิโลเมตรที่เจ็ด อ่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าทำไมพี่เชียร์ที่นี่ พี่ไปแล้วพี่ชอบก็คือเนี่ย แต่มันสตาร์ทที่ สามสิบ ล้าน อ่ะ ก็คือเป็นห้อง
อืม
เป็นคอนโด เป็นคอนโด ก็คือเป็นลักษณะแบบนี้ มีรูปไหม นี่ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะ เป็นคอนโด
อืม
อ่ะ แล้วอย่างที่คุยกันในรอบที่แล้วว่า มีให้ทานอาหารฟรี หนึ่งมื้อก็คือมื้อเช้า เราอาจจะลงไปทานเป็นบรันช์ก็ได้
อืม
สิบโมง อือฮึ พอลงไปทาน สิบโมง แล้วก็อยู่ไปได้เรื่อยๆได้ ถ้าเราอยากไปทานตอนเที่ยงเอง อันนี้เราต้องจ่ายเพิ่มเอง จะไปทานที่อื่นเราต้องจ่ายเพิ่มเอง ทุกวันนี้มันก็มีเรียก Grab เรียกอะไรมาก็ได้ แต่ถ้าเกิด
อืม
ใครแบบ เฮ้ย ไม่เอาอ่ะ อยากจะเหมือนกับ ไอ เอฟ เนาะ ก็มื้อเดียวได้ อะไรเงี้ย แล้วก็อยู่ไปนะครับ
เออ
อาจจะทานไปสักชั่วโมง
แล้วเขาแล้วเขามีบริการอะไรอีกคะพี่
มีหมอ มีหมออยู่ที่คอนโดเนี่ย มีหมออยู่ด้วยเลย มีพยาบาล มีออกกำลังกาย มีเป็น community เกิดขึ้นเลย มีป่าด้วย เขาทำป่า เป็นป่าแบบ เป็นป่าจริงๆนะ เป็นป่าดิบชื้น
อืม
อือฮึ ครับ ประมาณนี้ อืม
อ๋อ
แล้วก็ เอ่อ ดูแลจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า เลย โอเคไหม
อืมก็คือมีคนคอยดูแลเราอืม
แล้วสิ่งที่สำคัญ ถูก แล้วที่สำ ไม่ ไม่ได้เป็นคนคอยดูแลแบบเป็น private ขนาดนั้น แต่แบบ เฮ้ย มีคนคอยแบบ เรียกว่าเป็นเมดกลาง อะไรอย่างเงี้ย เป็นส่วนกลางเป็น housekeeping อะไรอย่างเงี้ย
อะฮะเป็นระบบ อืม
อือฮึ แต่ที่สำคัญอันนี้เห็นไหม Health Insurance Maximum up to สี่สิบ ล้าน
อืม
โอ้โฮสูงมากค่ะ
แปล per year ด้วยนะ per year นี่เห็นไหม สี่สิบ ล้าน per year up to เก้าสิบเก้า ปี แปลว่าถ้าเกิดเราจ่าย สามสิบ ล้านเมื่อกี้ อาจจะมี add on อะไรเพิ่มตาม inflation rate หรือค่าเงินเฟ้อต่างๆ เราจ่ายไป แปลว่าเราเจ็บป่วย ยังไง cover แน่นอน สี่สิบ ล้าน พี่คิดว่ามันไม่น่ามีอะไรปีนึงป่วยเกิน สี่สิบ ล้านนะ
สี่สิบล้านนี่ถือว่าเยอะมากแล้วนะคะต่อปี
เยอะนะ ต่อปี
เยอะ
ต้องป่วยแบบ ยังไงวะ แล้ว แล้วคิดดูดิ ถ้าเกิดเราป่วยแบบ สี่สิบ ล้าน แปลว่าเราอะ เอ่อ ได้อยู่คอนโดนี้ฟรีเลยนะ เพราะเราจ่ายสามสิบล้าน
อืม
ถูกไหม
คือมันเกินละ <chuckles>
เออ เกินแล้ว เราอยู่ฟรีแล้ว และอย่างหนึ่ง สมมุติเราทำตอนอายุ หกสิบ หรือ ห้าสิบแล้วเราอยู่ถึงแค่
อืม
แปดสิบ นะ สมมุติเราอยู่ถึง อยู่แค่ สามสิบ ปี สามสิบ ปี อันนี้มัน สี่สิบ ล้าน แปลว่าประมาณปีละล้านกว่า ถูกไหม
อืม
หรือถ้าเกิดเราคิดว่า เราคิดว่า เฮ้ย สามสิบ ล้านอะ เรา เรา เราอยู่ สามสิบ ปี แปลว่าเราปีละล้าน แล้วเราอยู่ เราจ่ายค่า เราจ่ายค่าเช่าปีละล้าน แล้วเราได้ประกันปีละ สี่สิบ ล้าน แปลว่าถ้าเกิดเราป่วยแค่ปีละล้าน หรือปีละ ห้าแสน มันเสมือนกับเราอยู่ฟรีแล้ว เพราะเรามีกินข้าวด้วย มีอะไรด้วย มันคือเหมือนกับแทบจะเจ๊าๆเลยอะ
อืม
นึกออก นึกภาพออกไหม ตามทันเนาะ ประมาณนี้
ค่ะ
พี่เลยมองว่า โอ้โฮ สี่สิบ ล้านแม่งแบบ ถ้าเป็นมะเร็ง เป็นโรคหัวใจ แม่งก็คือแบบรักษาได้อะ cover อะ
อืม
เนาะ ประมาณนั้น
ใช่ค่ะแล้วถ้าแล้วมีแล้วมีเอ่อที่อื่นอีกไหมคะพี่นอกจากที่นี่
ความเสี่ยง ถ้าเป็นแบบนี้พี่ยังไม่เจอ
อ๋อ
แต่ความเสี่ยงเดียวที่มันจะเกิดขึ้นคือมันเต็ม
นั่นน่ะสิก็พื้นที่เขาก็ต้องมีจำกัดเนาะ
ถูกต้อง ที่สำคัญคือซื้อก่อนไม่ได้ด้วย อืม เขาให้ซื้อตั้งแต่อายุ สี่สิบห้า ขึ้นไป อือฮึ คือถ้าเกิดอย่างพี่ตอนเนี้ย สามสิบหก ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดซื้อก่อนแม่งแบบ โอ้โฮ แล้วเนี่ย ตะกี้เห็นไหมถึงเก้าสิบเก้า
อีกสิบปีพี่
ไง หกสิบ ปีคือแบบ มัน มันบอกกูเจ๊งแล้ว กูเจ๊งเลย <chuckles>
ขาดทุน <chuckles>
อืม ขาดทุน ใช่ ใช่ครับ ประมาณนั้น อันนี้คือเรื่องหนึ่ง แล้วอีกอันหนึ่งคือ อีกแบบหนึ่งเป็นของโรงพยาบาล อันเนี้ยคือ โรงพยาบาลเนี้ยคือเป็นจริงๆแล้วเริ่มที่เอกชัย โรงพยาบาลเอกชัย เขาทำโรงพยาบาลใหม่ ชื่อว่าโรงพยาบาลคูณ
คูณ
อา มาจากต้นคูณอะนะครับอือฮึ
อ๋อ
อา อยู่แถวพระรามสอง อะฮะ แล้วทีเนี้ยโมเดลเนี้ยดีมากเลย Occupancy เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ มันมีหุ้นตัวหนึ่งที่น่ามา หุ้นโรงพยาบาลอันหนึ่งที่ชื่อว่า ดับเบิลยู พี เอช อือฮึ อันนี้เกี่ยวกับหุ้นแล้วอืม
ดับเบิลยู พี เอชเป็นของเป็นของอะไรคะ
ครับ ดับเบิลยู พี เอช ก็คือเป็น เป็นของไทย เป็นของไทยนะครับนี่
อ๋อ
เป็นหุ้นไทย แต่ แต่อยู่ที่กระบี่ ตอนแรกเขาอยู่ที่กระบี่ทำไม
วัฒน
เออ ใช่ วัฒนะ
พัฒน์
การแพทย์อา
ฮอสพิทอลตรัง
ใช่ ก็คือ เขาก็เลยมาร่วมจับมือกับโรงพยาบาลคูณ
อืม
แล้วก็ทำเป็นคูณ เขาเรียกว่าคูณอ่าวนาง อา แต่
เอานางที่กระบี่
การดูแลที่เนี่ย อะไรนะครับ
เอานางที่กระบี่นะ
ใช่ ๆ อยู่ที่กระบี่ ใช่ ทีนี้การดูแลของเขาเนี่ย เขาจะเน้นเป็นแบบเรื่องของ Palliative Care อือฮึ เป็นแบบประคับประคองนะ อืม แบบสำหรับผู้ป่วยระยะสุดท้าย หรือเป็น ผู้ป่วยเป็นโรคแบบ แบบไม่อยาก ไม่อยากรักษา หรือไม่รักษาไม่หายขาด อะไรเงี้ย อือฮึ แบบอยู่ไปกับชีวิต อยู่ไปกับธรรมชาติ อยู่ไปเรื่อย ๆ เห็นไหม เขาถึงไปแบบ นี่ไงไปอยู่ที่อ่าวนาง เพราะว่ามันแบบ มีทะเลสวย
เป็น
อากาศดี อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้ก็เป็นห้องเขา
อ๋ออันนี้ที่กระบี่อืม
ใช่ แต่ก็มีคูณที่พระราม สอง เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คูณ อือฮึ นี่ เอ่อ ห้องพักบริการ เดี๋ยวก่อนนะ เกี่ยวกับเรามีบอกไหม สามีที่ไหนบ้าง มีโบรชัวร์ด้วย ไหนดูมีโบรชัวร์ไหม กดได้ไหม
อันนี้ก็ต้องซื้อตอนอายุห้าสิบเหมือนกันปะคะ
อันนี้ซื้อตอนไหนก็ได้ แต่แค่มองว่า มองเป็นเรื่องของ Palliative Care แบบอายุเยอะแล้ว เจ็ดสิบ แล้วแบบ เฮ้ย <tsk> ไม่มีใครแล้วเราก็ไปอยู่ที่นั่นได้
อ๋อ
แต่ทีเนี้ย อันเนี้ยไม่ได้เป็นการซื้อ เป็นการเช่ารายเดือน
เช่า
เป็นการเหมือนกับเป็นการอยู่ห้องแต่แบบราคาไม่แพง
อ่ะเช่าเช่าอยู่อืม
ใช่ ซึ่งพี่หา ตอนนั้นพี่เคยไปคุยก็ประมาณเดือนละ แสน อืม
อืมเดือนละแสนนี่รวมค่าแบบดูแลทุกอย่าง
ครับ ใช่ แล้วก็อยู่โรงพยาบาลด้วยเลยไง อืม เพราะงั้น
อ่าเข้าใจค่ะ
เป็นอะไรก็เขาก็คอยดู ดูแลให้ แต่เขา อ่า Pal Palliative Care เนี่ย เป็นการรักษาแบบประคับประคอง หมายความว่าเขาจะไม่ผ่าตัด
อืม
ไม่ปั๊ม ไม่ใด ๆ ถ้าเหมือนกับใกล้จะ dead แล้ว ก็คือปล่อย dead เลย
อืมคือ
อืออาจจะมีการ
คอยดูแล
ดูแลดูแลในระดับ
อืม
ในระดับการแพทย์นิดหนึ่ง ไม่ใช่แบบ อ้อ dead แล้วปล่อยเลย อาจจะแบบมีปั๊มหรือมีใด ๆ อันนี้พี่ยังไม่ได้ลงรายละเอียดแค่นั้น แต่ก็คือเหมือนกับไม่รักษา ไม่ ไม่แบบผ่าตัด ไม่ไปทำ Target Therapy ไม่ใด ๆ ประมาณนี้เลยครับ อืม
อืม
ตะกี้น้องอุ้ยมีอะไรไหมเอ่ย
อ๋อไม่ค่ะกำลังดูว่าอ๋ออันนี้มันคนละ concept กับอันแรก
ใช่
อืม
อือฮึ
อันแรกคือแบบเราไปอยู่เลย
อันเมื่อกี้ ไปอยู่แต่เป็นคอนโดเราไม่ใช่โรงพยาบาล แล้วก็มีประกันคอยดูแล
ใช่ อืม
อือฮึ อันนี้เหมือนเขามีทีมแพทย์
มันจะคล้ายๆกับพวกบ้านแบบคล้ายๆบ้านบางแคอะไรแบบนั้นป่ะพี่
ใช่ ๆ คล้าย ๆ กัน อือฮึ แต่อันนี้มันเป็นแบบแนวแบบ Modern ขึ้นมา อืม
อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งว่า มาให้ดูยกตัวอย่างสองเนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้มี เราไม่ได้รับค่าโฆษณา ไม่ได้อะไร ไม่ได้มีนั่นนี่นู่น แต่พี่เห็นว่า เฮ้ย มันเป็นประโยชน์ แล้วมันกำลังจะมี Trend แบบเนี้ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นอยากให้เริ่มศึกษากันว่า เออ เราจะได้รู้ว่า ถามว่าทำไมต้องเริ่มศึกษา เพราะว่าเราจะได้เตรียมตังค์ถูก ในเมื่อเราจะโสด
ใช่
เพราะฉะนั้นแปลว่าไม่ใช่ถึงอายุ หกสิบ ปุ๊บ เดียมีเงินเท่าไร ไม่มีอะมึง มีอยู่ สามล้าน <chuckles> ทำอะไรไม่ได้เลยนะ ถูกไหม อืม เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวออกแบบชีวิตไว้
จริง
อืม ประมาณนี้ครับ
อืม
อืม เป็นไงเห็นภาพชัดไหมครับ?
เห็นภาพเลยค่ะ คือนอกจากการวางแผนชีวิตแล้ว
อือๆๆ
เราก็ต้องวางแผนการลงทุนด้วย เพราะว่า
ถูก
คือเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า การใช้ชีวิตต่อไปก็จะต้องมีเรื่องของแบบการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืมใช่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็เลยอยู่ใน concept ของรู้อย่างเงี้ย รวยไปนานแล้ว ถ้า ถ้าเกิดพูดง่าย ๆ ถ้ากูรู้มีบริการแบบเนี้ย กูรวยไปนานแล้ว กูตั้งใจเก็บเงินไปนานแล้ว ทำไมกูเพิ่งมารู้ตอน
ใช่ค่ะวางแผนตัวเอง
หกสิบวะ ถูกไหม
ใช่
อืม
<chuckles>
ถูกไหม มันก็เลยอยู่ใน concept ที่บอก รู้อย่างเงี้ย รวยไปนานแล้ว อืม อย่างเช่น ถ้าพี่รู้ว่า ถ้ากูไปทำ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยรวยไปนานนะ เดี๋ยวกูไปทำ เอ็ม แอล เอ็ม<chuckles> แต่
อ้าวเดี๋ยวเป็นบอสค่ะ
เป็น เป็นบอส เป็นบอสเดีย
อ่ะ <coughs>
จริง ๆ แล้ว เอ็ม แอล เอ็ม อะ สำหรับพี่อะ มันไม่ได้ผิดนะ มันไม่ได้ผิดที่ตัวเครื่องมือ อืม อย่างเช่น มันมีอยู่แล้ว อย่างเช่น Amway เนี่ย Amway มันมีมานานอยู่แล้ว
ใช่ มันก็เป็น model ธุรกิจหนึ่งที่ดีอยู่
ถูก ถูก แต่แค่มันก็คือ เอ็ม แอล มันก็คือเป็นการขายตรง ถูกไหม มันเป็นขายตรง แต่ทีเนี้ยสิ่งที่
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดมันผิด มันผิดเพี้ยนไปคือ ของใช้มันไม่ดี ของมันไม่ดี
อา
อา มัน แล้วมันก็เลยมองว่า
อืม
ถ้าเกิดของไม่ดีมันกลาย กลายเป็นเอาคนมาต่อเรา ประมาณนั้นมากกว่า อืม
อืม
เพราะฉะนั้นทุกอย่างแหละพี่ก็มองว่า มันก็เป็นบาง มันก็เป็นส่วนหนึ่งของ เอ็ม แอล เอ็ม อย่างเช่น การที่เราเป็นพนักงานขายเสื้อผ้าหรือที่อยู่ในห้าง พี่มองว่ามันเป็น เอ็ม แอล เอ็ม อย่างหนึ่ง
ยังไงคะพี่?
ก็คือ มีพนักงานมาขายของ ถูกไหม
อะฮะ
มัน แต่ แต่ทีนี้มัน มันไม่ได้มีต่อลงมาเยอะไง มันต่อแค่ที่พนักงาน พนักงานขายของให้เรา เขาก็ได้ค่าคอมมิชชัน ของมันดีก็โอเค
อ๋อ
ถูกไหม
ก็อาจจะเป็นเหมือนสมัยนี้ที่แบบพนักงานขายของให้เรา เราชอบ แล้วเราก็มารีวิว อะไรแบบนั้น
อาอะไรอย่างงั้น อืม นั่นแหละ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งอะ คือมันอยู่ภายใต้ที่รู้อย่างเงี้ย รวยไปนานแล้ว ก็คือถ้าเกิดเรารู้ว่า เอ็ม แอล เอ็ม ถ้าเกิดมันเป็นแบบเนี้ยมันโกง เราก็คงแบบไม่เอา หรือเป็นแบบเนี้ยมันไม่ดี เราก็คงแบบไม่เอาเงินไปลงทุน ไม่เอาเงินไปไว้ อะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้นมากกว่า อืม
อืม
น้องเอสเป็นยังไงมั่ง ฟัง ฟังวันนี้แล้วมีแง่คิดหรือมีคำถามอะไรไหม เรื่องเกี่ยวกับ
มีไอเดีย <chuckles>
ไป ผมมาผมชอบตัวเอ่อ Aspen Tree แล้วเมื่อกี้ผมหาข้อมูลเพิ่มเติมมาว่า
อืม
มันจะมีเขาเขาต้องการเป็นแบบ life lifetime care ก็คือดูแลกันตลอดชีวิต คอนเซ็ปต์ของเขาจะมีกลุ่มลูกค้าอยู่สามกลุ่มครับ
อืม
กลุ่มแรกคือกลุ่ม active living หมายความว่าเอ่อเป็นผู้สูงวัยที่พึ่งพาตนเองได้ กลุ่มที่สองเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่า assist assist living คือกลุ่มผู้สูงอายุที่ต้องการความช่วยเหลือเช่นให้พาไปอาบน้ำพากินข้าวพาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าพาไปซื้อของอะไรเงี้ยส่วนกลุ่มสุดท้ายเนี่ยคือ dependent living คือกลุ่มที่ผู้สูงสูงวัยที่ต้องการดูแลอย่างใกล้ชิดผมคิดว่าอันนี้อันนี้เจ๋งดีนะเราแล้วเราแล้วเพื่อนๆอย่างเงี้ยเราอาจสามารถวางแผนเกษียณได้เลยครับ
สามสิบล้านต้องมีสามสิบล้าน ถูกไหม
ใช่แต่ต้องสามสิบล้าน
อ่า อืมอือหือโอเคอ่ะงั้นประมาณนี้สำหรับคลิปนี้โอเคไหมครับก็ได้คอนเซปต์ได้ความรู้ให้รู้ไปว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้นี่หว่ากูเลยต้องรวยโอเคไหมท่องไว้กูต้องรวยอ่าต้องตั้งเป้าว่าต้องมีเงินเก็บสามสิบล้านอืมแล้วชีวิตก็จะเป็นไงดีขึ้นโอเคไหมเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีสามสิบล้านณวันนี้ก็คือต้องแบบอ่ะเก็บเงินหาความรู้ลงทุนแล้วก็ลงทุนให้ถูกที่ถ้าอยากลงทุนให้ถูกที่ไม่มีความรู้ลงทุนปรึกษาน้องเอสได้เลยครับนี่เป็นไงเข้ามาเข้าได้
โอ้ ปิดตบมาได้
ปรึกษาแบบเอ่อคุณเอสได้เลยค่ะ <chuckles>
ใช่ครับท้ายคลิปเราจะมี contact ให้มี คิว อาร์ code ให้มีเบอร์ให้บอกเลยครับว่าอยากได้คุณเอสเป็นที่ปรึกษาด้านการลงทุนอ่าไม่โกงไม่หนีไม่หายและเป็นของจริงเพราะ S ก็อยู่ภายใต้กลตมีกลตควบคุมเป็นทางการเลยกลตเนี่ยจริงๆเรียกว่าเข้มงวดกว่าตำรวจอีกนะครับอืมอือหือนะครับโอเคงั้นประมาณนี้เพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีความรู้ด้านการลงทุนปรึกษาคุณ S ได้เลยนะครับน้อง S ได้โอเคไหมน้อง S ยินดีให้บริการอยู่แล้วหาข้อมูลก็หาไวมากเลยนะครับอืมโอเคอ่ะงั้นวันนี้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปแล้วกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ส่วนใครจะติดต่อสอบถามก็สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยครับ